แต่ที่มันฮากว่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้ามาตรงข้างจอนะฮะตรงนี้ก็จะมีทางให้ขึ้นไปใช่ไหมแต่เขาเขียนว่า Terraria in Minecraft What Terraria ใน Minecraft แต่ว่านี่มัน Minecraft ใน Minecraft คุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าคนสร้างจงใจหรือเขาพิมพ์ผิดนะหรือเขา กำลังสับสนนะฮะ
Is in the building, nigga.
ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแตมเมอร์แล้ววันนี้นะครับเราก็มีอยู่ในเกม Minecraft ในโลกใน Minecraft นะผมซึ่งต้องบอกเลยว่าโลกนี้เนี่ยเป็นโลก Minecraft ที่แบบว่าสุดยอดมากนะผมเป็น Minecraft ใน Minecraft หรือชีวิตจริงใน Minecraft นั่นเองนะผมแต่ว่าจะเป็นยังไงนะก็อย่าลืมครับกดไลค์คลิปนี้ครับผมให้ถึง100ไลค์นะฮะและอย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งที่ช่องแตมเมอร์ คิงซีด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะฮะแน่คำนี้ไม่ได้พูดกันมานานเลยโคตรจะคิดถึงนะครับผมนะโอเคครับเมื่อกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กันเสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ แม่โอเคครับคุณผู้ชมซึ่งคำนี้เนี่ยไม่ได้พูดกันมานานเลยนะก็วันนี้นะครับเรามาอยู่ในแมพ Hide and Seek นะครับผม Hide and Seek แปลว่าอะไรนะฮะ Hide and Seek แปลว่าแมพซ่อนหานั่นเองนะผมใช่ครับซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในโลก Minecraft นะผมแต่ว่าดูสิครับคุณผู้ชม แมพนี้เป็นแมพซ่อนหาแต่เป็นโลกที่ขนาดใหญ่มากนะฮะนี่ครับสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะเนี่ยบ้านหลังหนึ่งนะผมแต่ว่ามีพัดลมนะฮะนี่ครับพัดลมสุดยอดใช่ไหมพัดลมนี่สร้างได้เหมือนมากนะฮะแล้วก็คนสร้างเนี่ยฉลาดมากนะผมโดยการใช้เจ้าเบียคอนนะผมส่องขึ้นฟ้าทำให้มันเหมือนเป็นเสาพัดลมนะฮะ โอเคครับก็พัดลมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมและห้องนี้นะผมเป็นห้องที่ใหญ่ซึ่งเสมือนจริงมากนะซึ่งตรงนี้ก็จะเปรียบว่าเป็นหน้าต่างที่มีผ้าม่านเนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่รูดผ้าม่านออกนะฮะอ๋อโคตรเยี่ยมไปเลยแล้วตรงนี้ครับผมก็จะเป็นประตูนะฮะบานประตูที่ถูกเปิดออกนะผมนี่ถูกเปิดออกไปประตูหนึ่งนะฮะสุดยอดเยี่ยมนะผมเดี๋ยวเราบินขึ้นไปนะฮะตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นระเบียงนะฮะไม่แน่ใจนะผมหรือจะเป็นห้องน้ำนะฮะตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อเป็นตู้แขวนเสื้อนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหโคตรเยี่ยมนะฮะ โต๊ะแขวนเสื้อ ทำไปได้ไงนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรแจ๋วนะฮะส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น เหมือนประตูเนี่ยเหมือนที่จับประตูนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับลิ้นชักที่ขนาดใหญ่มากนะสามารถซ่อนหาแบบเล่นซ่อนหาเนี่ยเขาทำบันไดมาสำหรับการที่เราเล่นซ่อนหานะฮะ สามารถเปิดแมปเนี้ยแล้วเล่นกับเพื่อนได้ในโหมดออนไลน์นะผมโหลด multiplayer ใน Minecraft มานะฮะแล้วก็มาเปิดออนไลน์เล่นกับเพื่อนนะผม โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยมีรถอะไรไม่รู้มาประกาศขายสับปะรดอะไรกันตอนนี้ก็ไม่รู้นะฮะนะซึ่งตอนไม่อัดคลิปเนี่ยฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีอะไรเสียงดังผ่านหน้าบ้านนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าพอเวลากดอัดคลิปนี่ฝนมักจะตกนะฮะแล้วก็จะมีรถอะไรผ่านกันเยอะแยะนะผมแถวชัยนาทนะฮะซึ่งชัยนาทเป็นบ้านที่ผมอยู่นะโอ้โหซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> epic มากนะฮะเวลาจะอัดคลิปเนี่ยฝนก็ตกซึ่งที่หายไปไม่ใช่อะไรแล้วครับเพราะว่าฝนมันตกกันมาหลายวันเลยนะฮะทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาอัดคลิปนะผมโอเคมาต่อกันเลยครับซึ่งในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับผมคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปซ่อนหากันได้นะโดยการขึ้นไปกระโดดตรงนี้นะผมแล้วก็ซ่อนแอบกับเพื่อนนะฮะแค่นี้นะผมก็เจ๋งกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูขอบๆกันสักหน่อยนะฮะนี่สามารถเดินขึ้นมายันบนนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะ map ซ่อนหานะผม Hide and Seek นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งนะผมเขาก็จะเขียนว่า Wombo 6 ฟุต is not her นะฮะโต๊ะนี้สูง6ฟุตเหรอ <laughs> 6 ฟุตเหรอน่าจะใช่นะฮะแต่ว่าถ้ามาเทียบในโลกมายคราฟเนี่ยมันใหญ่มากนะฮะ โอเคครับส่วนตรงนี้นะฮะใต้นี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคสคอมพิวเตอร์นะผมไม่รู้ว่าใช้ CPU อะไรนะน่าจะเป็น CPU Intel Core i7 นะครับ CPU ตรงนั้นนะฮะอ๋อตรงนี้เป็นเคสไม่ใสนะฮะถ้าเป็นเคสใสนี่จะสวยมากเลยนะเป็นแผ่นอะคริลิกนะฮะส่วนนี้จะเป็นช่องระบายอากาศความร้อนนะครับผมนี่ก็เคสคอมพิวเตอร์ก็ถือว่าทำได้สวยนะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาแอบกับเพื่อนๆตรงนี้เขาจะมาเขียนว่า follow Wambo on Xbox อ๋อ Wambo คือคนสร้างแมปนี้นะฮะ Wambo ผมก็อ่านว่า Wambo ตลอดเลย <laughs> อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะฮะเดี๋ยวมันจะมีฟีเจอร์เด็ดของแมปนี้ด้วยนะฮะซึ่งฟีเจอร์เด็ดแมปนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะผมเดี๋ยวเรามารีวิวตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นคีย์บอร์ดนะผมทำได้เหมือนนะฮะส่วนตรงนี้นะผมก็จะเป็นจอคอมนะฮะจอคอมเป็น Minecraft นะผมแต่ Minecraft นะตรงนี้จะเป็นประตู Nether นะฮะ นี่แต่ถ้ามองไกลๆเนี่ยมันเหมือนประตู Nether มันเหมือนแบบเป็นหน้าจอคอมจริงๆนะเหมือนกำลังเล่น Minecraft อยู่นะฮะนี่เห็นไหมแต่ถ้ามามองใกล้ๆเนี่ยมันเป็นบล็อกนูนบล็อกอะไรขึ้นมานะฮะโอ้โห ดูดิมองไกลๆอ่ะโคตรสุดยอดเลยมีแร่มีอะไรนะฮะแต่มันก็เป็นแร่จริงๆนะฮะแต่ที่มันฮากว่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้ามาตรงข้างจอนะฮะตรงนี้ก็จะมีทางให้ขึ้นไปใช่ไหมแต่เขาเขียนว่า Terraria in Minecraft What Terraria ใน Minecraft แต่ว่านี่มัน Minecraft ใน Minecraft คุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าคนสร้างจงใจหรือเขาพิมพ์ผิดนะหรือเขา กำลังสับสนนะฮะ Terraria ใน Minecraft แต่นี่คือ Minecraft ใน Minecraft นะฮะ <laughs> โคตรฮานะฮะส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของลำโพงนะซึ่งมีที่แอบไหมอ๋อมีที่แอบด้วยนะฮะถ้าทำที่แอบนี่ไปทางข้างในลำโพงนะแบบว่าไปข้างในลำโพงเงี้ยมันจะโคตรเจ๋งนะแต่เขาก็กลัวแบบว่ากลัวเพื่อนๆหากันไม่เจอนะฮะอ๋อนี่มันมีทางเข้าข้างหลังนะฮะ ใช่มันมีทางเข้าข้างหลังนะฮะแต่มันดูเนียนมากเลยเนี่ยสามารถมาแอบเพื่อนนะฮะแล้วก็ธนูเล่นยิงกันนะผมประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูไปอีกห้องนะฮะ อีกห้อง รู้สึกว่าจะมีอะไรนะ แมปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ แต่ที่ผมบอกว่ามันเด็ดนะผมมันเด็ดตรงอะไรฮะ เด็ดตรงนี้นะผม เดี๋ยวกดตรง setting นะฮะ กดตามผมนะผม setting นะฮะ ซึ่งแมปนี้เนี่ย คนสร้างเนี่ยเขาบอกว่าต้องแบบว่าอัจฉริยะจริงๆนะเพราะเขาใส่ mod หรืออะไรมานี่แหละ แต่ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร เพราะว่าตรงในส่วนของตั้งค่านะผมตรงวิดีโอนะฮะ ดูครับ แตกต่างจาก Minecraft ปกตินะฮะ ตรงมีคำว่า full screen แล้วก็ถ้าเราแล้วมีตรงนี้เพิ่มมานะผมคือ option VR High Guide นะฮะ อ๋อสำหรับใช้ VR เล่นเหรอ ไม่รู้นะฮะ option VR High Guide นะผม อ๋อ แบบถ้าใช้ VR เล่นมาปิดตรงนี้มันจะปิดไอ้พวก High Guide แบบเนี้ย แบบไม่เห็นอะไรนะฮะ ใช่ High GUI ใช่ High GUI แต่ผมชอบเรียกว่า High Guide นะฮะ <sighs> โคตรจะ epic นะฮะผมไม่ค่อยเหมือนใครนะฮะ ผมชอบพูดอะไรแปลกๆ และถ้ามากดตรงคำว่า show advanced video setting นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น Minecraft ธรรมดา ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ROV FOV ธรรมดานะฮะ แล้วตรงนี้จะเป็น render distance chunk ธรรมดานะผม แต่ที่เพิ่มมาก็คือ max frame rate experimental แล้วก็ unlimited นะฮะ สามารถกัก frame rate ของ map นี้ได้นะผม ไม่รู้ว่ามันมีผลหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวเราจะลองปรับเป็นแค่10 frame rate ดูนะฮะ โอ้โห นี่ ถ้าปรับเป็น frame rate นี่โคตรกระตุกนะฮะ ก็แบบว่าแบบเราเล่นเกม Minecraft เนี่ย ถ้าเราเล่นแบบว่า ถ้าเล่นแบบไงอ่ะ การ์ดจอเราหรือเครื่องโทรศัพท์เราไม่ดี frame rate ก็จะตกแล้วมันจะทำให้ lag นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองไล่ๆไปประมาณ 30 fps นะฮะ อ๋อ frame rate ก็คือ fps เนาะแล้วผมจะลองค่อยๆไล่ไปประมาณที่ 30 fps นะ ซึ่ง 30 ก็คือระดับกลางแล้วเนาะ โอเค fps ตั้งประมาณไว้ที่ 30 นะฮะ 30 ก็จะค่อยๆเลื่อนมาหน่อยสำหรับคนที่เครื่องแบบว่า มันเหมือนจำลองสำหรับคนที่โทรศัพท์กลางๆอะ โทรศัพท์กลางๆเนี่ยเวลาเล่น Minecraft เนี่ยบางคนมันก็จะปรับ Minecraft แบบผมเนี่ยมันก็จะกระตุกแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเราปรับ 60 fps นะผม 60 fps คือลื่นนะฮะ คือลื่นแบบว่าทุกเกมไม่ว่าจะเป็นบน PC หรือมือถือนะฮะ ถ้าถึง 60 fps เนี่ยมันจะลื่นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองปรับมาเป็นที่ 60 fps นะฮะ กักไว้ที่ 60 fps นะผม นี่ครับก็ลื่นเลยนะฮะ ลื่นเลยนะครับผม ลื่นปื๊ดนะฮะ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ดนะฮะ นี่ฮะ ลื่นปื๊ด โอเค แล้วเรามาลองปรับ Max FPS กันดีกว่านะผมมาดูว่ามันจะแบบว่า ลื่นไหมโอ้โห ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าถ้าทุก map หรือตัวเกม Minecraft ทำตรงนี้เพิ่มมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสุดยอดเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยถ้าผู้พัฒนามาเห็นแบบเนี้ยแล้วเขาสร้าง option ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่า Minecraft เนี่ยสุดยอดมากนะฮะ แล้วก็ต้องแบบว่าแบบชื่นชมคนสร้างแบบนี้หรือสร้าง option ตรงนี้มานะผมเพราะว่ามันลื่นมากเลยไหมโอ้โหลื่นมากนะฮะ ลื่นมากนะฮะ เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเรามาดู option ต่างๆ option อื่นๆกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู option ตรงอื่นๆนะฮะซึ่ง option มีเยอะนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ตรงนี้ก็จะคือ particle render นะฮะผม particle นะแบบว่าเช่น particle ประตู nether มันจะมีไอ้สีม่วงๆเห็นไหมมันจะมีสีม่วงๆนะฮะเขาเรียก particle อันนี้คือ 3D render นะฮะแบบว่าอะไรที่เป็น 3D อะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือ option VR นะฮะสำหรับคนใช้ VR เล่น อันนี้ limit world size มีอยู่แล้วนะครับผม โอเคมาดูในส่วนของ audio นะฮะก็มีเหมือนเดิมนะผมแต่ว่ามีตรงนี้เพิ่มมาเนาะเพิ่มมา ตรงคำว่า debug มี debug เพิ่มมาด้วยนะผม คือ enable debug UI นะฮะ ไม่แน่ใจ ตรงนี้ก็คือ offer นะฮะ render โอ้โห แบบเยอะมากนะฮะ R developer นะผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะฮะอ๋อไว้เล่นเหลี่ยมไว้เหลี่ยมปาร์ตี้อะไรได้ โหโคตรสุดยอดนะผมนะ ก็เจ๋งมากเลยนะผมกับแบบนี้นะ ใครที่สนใจเนี่ย สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อน สามารถเอาไปเปิดเซิร์ฟเอาไปเล่นซ่อนหาได้นะผม Hide and Seek นะฮะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ถึง100ไลค์นะผมอย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง แตมเมอร์ คิงซี และอย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อจากผมนั่นเองนะผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไม่ได้พูดกันมานานเลยคำนี้